นทแฮปปี้เปิดสถานะเจมณฑลเป็นคนพิเศษ อายุห่าง สิบสี่ ปี ไร้อุปสรรค กลิ่นอายความรักมาแล้ว เมื่อนักร้องสาว นท พนายางกูร หรือนท เดอะสตาร์ ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มรุ่นพี่เจมณฑลจิรา ที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี หลังมีภาพความสนิทสนมเกินพี่น้อง จนถูกเพ่งเล็งว่าทั้งคู่ซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดนทได้เดินทางมารับรางวัลบุคคลต้นแบบสาขาด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม ในงาน Museum Thailand Award สองพันยี่สิบ ที่อาเซียนออดิทอเรียม อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower รัชดา ซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มเจมณฑล งานบันเทิงเฟดลงไหม จริงๆ นทไม่ได้รับงานบันเทิงในแง่แบบว่าถ่ายละครมานานแล้ว เพราะว่าเราเอาเวลามาทุ่มตรงนี้เลย งานศิลป์อนุรักษ์เรารักจริงๆค่ะ แต่ว่าจะมีงานเพลง เดี๋ยวจะมีซิงเกิลเพลงออกมา รอติดตามนะคะ งานเพลงต้องรออีกนานแค่ไหนคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนมิกซ์นะ คือแต่งแล้วก็รอโปรดิวอยู่ แล้วก็มีอัดร้องปลายเดือนค่ะ กำลัง in love เนาะ คุยกันอยู่ไหมกับเจมณฑล ก็เป็นพี่ชายที่สนิทมากๆค่ะ เป็นคนพิเศษไหม ก็เป็นคนพิเศษค่ะ เริ่มต้นยังไง เราก็แค่อยู่เฉยๆ สวยๆ แล้วเขาก็มาจีบเรา อ่า ล้อเล่นค่ะ แค่เจอกันตอนงานดนตรีค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบความอาร์ต ความติสต์ มันไปด้วยกันได้ไหม ก็น่าจะเป็นเรื่องของดนตรีค่ะ พี่เขาน่าจะให้คำแนะนำได้เยอะ เจน่ารักยังไงบ้าง พอได้เปิดใจคุยกัน คือนทไม่ได้อยากเรียกคนสำคัญของเราว่าเป็นแฟน เพราะว่าเราไม่อยากเอาอะไรมาตีความสัมพันธ์ พอมีการตีความปั๊บ มันจะมีความคาดหวัง แล้วก็ที่ผ่านมาที่ไม่ได้เปิดเลย เพราะว่าเคยเปิดมาแล้ว มันพัง คือปิดแล้วมันเวิร์ก รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นความรักระหว่างคนสองคนต่อไป เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้าใจกันมากกว่า ใช้ระยะเวลาศึกษากันยาวนานแค่ไหน จริงๆก็ประมาณสองปีแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแฟนกันมาสองปีแล้วหรือ ไม่ได้อยากเรียกว่าเป็นแฟน เรียกว่ารู้จักสนิทกันมาสองปี แต่เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็เปิด ใช่ มันเป็นการเข้าใจในแบบที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ คือเขาก็ทำในสิ่งของเขา เราก็ทำในสิ่งของเรา ไปเที่ยวเล่น อนุรักษ์ ดำน้ำ ปลูกปะการังของเราได้ แสดงว่าลงตัวมากๆกับคนนี้ ใช่ค่ะ ไปถึงอนาคตได้ไหมคนนี้ ไม่ค่ะ หนูรู้สึกว่าทำทุกวันให้ดีที่สุดดีกว่า เพราะถ้าเกิดคิดถึงอนาคตมากไป มันจะมีแต่ความคาดหวัง แล้วเราจะไปมุ่งหวังแต่กับอนาคต ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ ความติ๊ดของทั้งคู่ทำให้ต้องปรับอะไรกันไหม คือทุกความสัมพันธ์มันต้องมีการปรับตัวอยู่แล้วค่ะ อายุห่างกันสิบปีกว่า มีช่องว่างไหม ไม่มีค่ะ ด้วยความที่นทเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เด็ก นทก็จะเข้าใจ แล้วก็ค่อนข้างโตกว่าวัยอยู่แล้ว ตอนนี้แฮปปี้เนาะ แฮปปี้ค่ะ ไม่ถามเรื่องงานบ้างหรอ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันด้วย วันนี้ไทยเที่ยวไทยก็อย่าลืมมาเที่ยว พิพิธภัณฑ์ จะได้รับความบันเทิง แล้วก็ได้ความรู้ด้วย จากการเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ